คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับนางรำเรา
เดี๋ยวให้เพิ่นลองเครื่องกันเด้อ
ให้ล็อกเครื่องก่อน
นี่เอาอันนี้เลยนี่
ถือไว้ก่อนเดี๋ยว
นั่นก็ได้มึงนั่นก็ได้ขยับไปเนี่ย ลอยกัน เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
รับรับแล้วลูก
ต้นโพใหญ่ด้วยนะครับคุณผู้ชม ครับเนี่ย บรรยากาศ นี่นะครับคุณยาย ครับคุณยายนะ ยายอดใจไม่อยู่แล้ว ครับเนี่ยมวนมวนกันนะ
สาธุสาธุ
ครับ สามตัวเด้อยายเนาะ
อีกเป็นยังอะไรอีกเป็นยัง
เดี๋ยวเลยว่ะ ไปไป เอา
เอาของมึง
เอากำลัง
มามา
กวนเอาหวยกวนเอาหวย
ก่อนเอาหัวเร็ว
อ่ะกวนเอาหวยกวนเอาเลขเอาก่อน
มาระวังหลายๆคนนี่
โอ้ยาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายเฮ้ย เฮ้ย
องลงองลงเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ลงลงมาดิ เฮ้ยยายเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาจิตนาเอา
องลงององ
แล้วมันเป็นยังไงวะ มันเป็น
องลงบ่นี่ฮะยันลง
ตอนนี้องค์ลงแล้วครับ
องลงไหมฮะเนี่ย
ลงอีเลียล่ะ
ลงอีหลีเบิ่งลงเลย องลงมา มันดีใจนะ
เออไม่ดังเลยเอาเอา เดี๋ยวครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยเราเราสนุกก่อน
ปล่อยเลยบ่ไม่หยังดอกปล่อยเลย
ลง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 
บอกว่าย้ายตัว
ปล่อย
ยายถอยก่อน เออให้เรา
แต่ตัวไหนเนาะบอกเลยเด้อ
บอกเลข
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเลขแล้วตัวไหนเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นเลขแล้ว
นี่มัน สังเกตดูมือนะครับ
สังเกตดูมือ
เห็นตัวไหนเนาะ
เออเออเตรียมจาน โอ้เออโอ้ เฮ้ย
ตาจนเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเราเห็นแล้ว เอาที่ไปจดเดี๋ยวจะลืม
ตามไปตามมัน
โอ้ยออกแล้ว
โอ้โหได้ รู้เรื่องบ่บัดนี้
เอา
รู้เรื่องบ่เนี่ย
เด้อ
เออ
ไหน
ทำไมมั้ย
ไปเบิร์
เอาไหมมึง
ทำไมมั้ย
เห็นไหน
เดี๋ยวก็กล้องก็ได้กล้องมันถือไว้อยู่
ตัวไหน ตัวไหน
เขียน
เขียน
เขียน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 
ยกมือก็ได้โชว์นิ้วก็ได้เอา
ดูนิ้วเอา
โชว์นิ้วเอาโชว์นิ้ว
ยกนี่ยกมือ
เลขอะไร
ตัวไหนตัวไหน มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เห็นเขียนเลย
ดูเนี่ยมา
เออเออเออนี่แหละเอาเอาเอา เอ้ยเอ้ย ตัวไหนตัวไหนแล้วบัดนี้
บอกเลยบอกเลย
บอกเลย บอกเลยเอา
อ๋อเพิ่นบ่ให้บอก
เพิ่นไปบอก
ไหนบ่เลยบ่เลย
ยกมือได้บ่ยกมือได้บ่
ไหนไหนไหน
เออเออเออ
อ่ะ อ่ะ เห็นไหม ยกมือได้บ่อย่างนี้ได้บ่
เลขหนอ โอ้สามสามสามทำแล้วดิ
สามบ่
สามหนึ่งบ่
บ่บ่แม่นละว่าบ่แม่น ยกมือจังซี่ได้บ่
นั่นเด้อปากกาให้เขียนแล้วนะ
เขาบอกเขียน
ไม่ไม่เอา
เอา
เพิ่นไม่เขียน
ที่นี่ใบไม่มี งวดก่อนยังมีใบใบเขาไม่เอาเลย เอาให้พูดเลยอย่าอย่าไป
อ๋อ
เออไปไปไป
เอาอีกเอาทั้งคนเอา อ่ะโอ้โหโอ้สูงเลย
นั่นต้านเขาขาวเลย ขาว
แล้วสีอยู่ด้วยกันกับผมเลยตัวไหนตัวยังก่อนเห็นบ่
ตาไปตามันขาวขาว ใช่
เห็นเห็นตัวไหน เป็นตัวไหนห้าเจ็ดดิ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดอ๋อศูนย์ห้าเจ็ด
เป็นเลขอะไร
ศูนย์ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเลยเนี่ย เลขสามตัว
แต่ละคนเห็นเหมือนกันเนาะ
ครับผมน่าจะศูนย์ห้าเจ็ดเนาะ
ก็เห็น
ผมไม่ค่อยชัดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดบ่ศูนย์ห้าเจ็ด
ลองลองไปไปชี้ดูให้หน่อยได้ไหมใกล้ๆหน่อยสักคนนะ
นี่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 เอาใครเห็นตัวเลขชี้ดูหน่อย
เอาชี้ใกล้ๆแล้ว
มาแล้วชัดเจนเลยครับชัดเจนเลยนะ เห็นแล้ว
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
โอ้ยศูนย์ห้าเจ็ด
นี่นี่นี่ตัวไหนอย่างนี้ ตัวไหนตัวไหน
ห้าเจ็ด
ตัวไหนตัวไหน
ศูนย์ห้าเจ็ดอ้าว
มันบอลไหนพิษพิษจมูกมันยังหรอก
อ่ะเขียนศูนย์ห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดมันมา
ห้าห้าเจ็ดกับศูนย์
ศูนย์ห้าเจ็ด
ห้าห้าเจ็ดอ้าวจานลูกเขียนให้หน่อย ห้าห้าเจ็ดกับศูนย์ห้าเจ็ด
แม่นครับนั่นแหละครับ
กับห้าเจ็ดน้ำ ห้าห้าเจ็ด กับห้าเจ็ดสองตัว
ศูนย์ห้าเจ็ดบ่
ครับผมอ่าขอส่งเลยอันนี้นี่
อ่าไหน
เอานี่เลยเอา
อ่าเนี่ยครับ ศูนย์ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
จานลูกถือยายถือ
ยายถือดิ
เออคุณยายถือหันมาทางนี้อ่า
พูดด้วยพูดด้วยดังๆเรียกอะไรยายก็เห็น
อ่า
ศูนย์ ห้าเจ็ด
เขียนให้แล้วเขียนให้แล้ว
ห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดครับสามตัว
ห้าเจ็ด
ห้าห้า
สองหาง
ศูนย์ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
คนล่ำคนหนึ่งคนเห็น
ห้าเจ็ดแค่นั้นเองสามตัวเอง
โอ้สามตัวเอง
เออแต่ไผเห็น ครับ
ขอทางแน่เด้อขอทาง
อ่ะขอทางครับอาจารย์จะลงแล้ว
อ่าครับเมื่อกี้ เหมือนจะ เข้าทรงเนาะ
ครับ
เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวต่อไปก็อาจารย์ก็จะทำพิธีต่อ
คุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ยายยายยัง
เมียคนปัญญาจินตลา
ไปอาจารย์ก็จะทำพิธี
สารนี่ยังเออยาจินตลา
ยายจินตลาพูนลาบบ่แม่นจินตลาพูนลาบ
อันนี้คนปล่อย
อ่ะจินตลา
จินตลาบ้านนอก
จินตลาขอลาภ
จินตลานะ
จินตลากิน
นะครับ ได้ตัวเลข
ไหนอาจารย์จินตลาไปไหนล่ะมานี่เบิ้ง
เห็นยายจิน
ไปสายหมูนี่
เห็นยายจินบอกว่าอยู่สัมผัส
ไปแล้ว
เราไปแล้วบ่
ได้หน่อย
ไหนยายจิน
นายจินเราไปใส่แล้ว
ไปสายบุ
เราไปเข้าเปล่า
จินหายสิ
เนี่ยนะกูเนี่ย
เรียนนั้นเด็ก
เราไปใส่
จักว่าข่อยบ่ได้
เราเคยรำจังสี่บ่แต่ก่อนเราเคยเต้นจังสี่บ่เต้นเต้นบ่เป็นเลย
เป็นสิเขาเป็นอันนี้คือกันเรียนอ้อ
เป็นหมอเพื่อออกแขนเขาเนาะ
เป็นอ้อ
โอ้เต้นเต้นแบบจังสี่บ่เคยเลย
บ่เคย
แต่ตอนนี้เต้นแรงเนาะเต้นจังหวะคือเลย
เป็นจังหวะเขา
จังหวะเขาเลยโอ้
ว่าชาติไงเขา
มักบ่เลขนี่มักบ่
ไหนไหนยายจินไปใส่แล้วยายจิน
มักเป็น
มักกันเนาะ
มักคือกันโอเคจ้ะสาธุสาธุเนาะ
ไปไปไปอยู่ใกล้ใครอยู่ไกลๆกับยายจินบ้าง ยายจินดีบ่
ยายจินไปทางไหนเนาะยายจิน ยายจินร่ำเมื่อกี้นี่ไปทางไหนยายร่ำเมื่อกี้นี่
ไปล่ำ เล่นเขาป้าไปทางไหน
เล่นข้าวปลาดิ
ได้ล่ะ
ไล่ไล่ใส
ไปเฮือนแล้ว บ้านแล้วแล้ว
โอ้เรากลับบ้านแล้วติ
เดินไปเฮือนแล้ว
เราเคยเราเคยรำจังสี่บ่
บ่บ่เคยดอก
บ่เคยเลย
เราบ่เคย
ครั้งแรกเลยที่เรารำ
ครั้งแรกครั้งแรกเราเรา
ใช่เอาได้ได้จังหวะดีระหว่างเนาะ
ต้องสัมผัส
เออเราสัมผัสได้ จังหวะเราได้เหมือนปูเหมือน เหมือนเข้ามาเนาะ
ก็เราโอ้เราอันนี้ โดนโดเล่าคันว่าของเล่าเขานั่นสิต้องเป๊ะเลยลูกเราถือไว้
แม่นบ่
จ้ะ
โอ้คันคันเข้านี่
แต่นี่เราบ่เคยลงเลยก็ลงมาลงเทื่อนี่บ่เคยลงโดนแล้ว
นะ โอ้มาก็เพิ่นไม่ได้เจตนามาลงหรอเนาะเพิ่นเพิ่นเข้าซื้อ
บ่บ่บ่เคยเจตนา
โอ้เรามางวน
เราคนมามวนแต่แต่ของบ่เคยลงในเล่าดูดอกคัน
อืม
แต่เราแม่นเด้อคันว่า
ชื่อยายจินเนาะ
จ้ะยายอีหลีกับยายตาแหละจ้ะ
ยายตา
จ้ะ
ชื่อยายตา
จ้ะเขาเอิ้นแต่จินตลาจ้ะ
แต่ยาย โอ้ยายจินตลา
จ้ะเรามักม่วนแต่ว่า เราเราบ่กินบ่หยังดอก
จ้ะ
เราบ่ค่อยได้กิน แต่คันเวลาคนมันบ่สบายบ่นี่นี่คันเราเบิ่งนี่ตรงเป๊ะเลย
อืม จ้ะ
แต่โดนๆเราบ่เข้า
แต่ แต่เพิ่นเพิ่นเต้นเมื่อกี้บ่แม่นเล่าเนาะ
บ่บ่บ่
บ่แม่นเล่า
บ่แม่นเราดอกอันนั้นของของมันเข้าจ้ะ
ของเขา
จ้ะ
ต้นโพนี่เป็นวัดเก่าโบราณ
จ้ะเพิ่นกับโบราณจ้ะร้อยกว่าปีละมั้ง
ร้อยกว่าปี
จ้ะเกิดคนมากอะเห็นใหญ่เท่านี้แหละ
ร้อยกว่าปี
หรือไปถึงจักปีก็บ่ฮู้เด้อ
พันปีเลย
เกิดมากอะเห็นจังซี่เลย
ถูกเลขงวดก่อนถูกเยอะไหม
เขาถูกเยอะอยู่จ้ะ
อืม นี่ได้จากไหนได้จากไหนครับ
อันนี้อันนี้ยังไม่ถูกค่ะไม่ได้ซื้อค่ะ
อ๋อ
ถูกเกือบหมดบ้านเลย
ถูกหมดบ้านเลยบ่งวดที่ผ่านมา
จ้ะถูกเยอะจ้ะถูกหมดบ้านจ้ะ
ตอน
คนละร้อยสองร้อยจ้ะ
อ่าเนี่ยนี่งามอยู่เนาะเลขนี่งามอยู่
จ้ะงามถือว่างามเลยเนี่ย
งามอยู่เนาะ
งามจ้ะ
ห้าศูนย์เจ็ดกับ
จ้ะ
ห้าห้าเจ็ดเนี่ยกับห้าเจ็ดเนี่ยงามเนาะ
จ้ะงามอยู่จ้ะ
จ้ะ ยายจินตลาเข่าเนาะเพิ่นเต้นเพิ่นเต้นแล้วก็ชี้บอกเลขเนาะ
จ้ะ จ้ะ
บอกเลขนี่ก็เขียนในต้นไม้ได้นี่
ชัดๆเลยอ่ะ เพิ่นเต้นแล้วก็ชี้บอกเลขชัดเจนเนาะยาย
ชัดเจนดีจ้ะถ่ายเอาของจ้ะเห็นสีขาวๆเนี่ย
มื้อนั้นมื้อนั้นถือเกือบหมด
เดี๋ยวเด้อ
มัดบ้านเลยพี่
มันหมดบ้าน
มัดบ้าน
แต่ลูก
เจ้ถูกว่าไรคนละสิบบาทเก้าบาท
อืม
แต่ทุบหลายเนาะ
คนละคนใดก็เป็นร้อยสองร้อยก็ยัง
ใหม่ๆเนาะใหม่ๆจังซี่ละ
บ่กล้าซื้อ
บ่ทันได้ฮู้เท่าใดว่าจะ
ผู้ใดผู้ใดก็ถือหลายอยู่ผู้มี
โอ้
ถ้าเบิ่งหมด
ทุน
มันมีทุน
นี่
เออมี
หลายเนาะ
หมดนี่แล้วก็จะสิทุ่มหลายในว่าหมด
ทุนเด่น
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะบ้าน
นี่ บ้านหัวเข่าจ้ะ
บาทนกเขาค่ะ
บ้านหัวเขา
จ้ะตำบลคาละแมะ
ตำบลคาละเมะอำเภอศรีขอรภูมิ
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ต้นโพ
ต้นโพ
ต้นโพนี่เกือบร้อยปีแล้วมั้งเกือบสอง
อ๋อต้นโพวัด
เอออายุ
ร้อยปีว่ะเออตั้งแต่ไหน
วัดประชาใช่ไหมต้นโพวัดประชา
เกือบพันพันปีแหละต้นไม้นี่นานแล้ว
ไม่ใช่วัดประชาตรงนี้เขาเรียกบ้านเก่าจ้ะ
อ๋อต้นโพ
เกิดมาเห็นอย่างนี้นะโต
ต้นโพใหญ่
ต้นโพ
ขนาดนี้ต้นไม้นี่
ใหญ่บ้านเก่า
ต้นโพใหญ่
บ้านหัวเข่าอะไรเอาแบบนี้แหละง่ายเดียว
วัดวัดก็คือวัดที่นี่วัดเก่าวัดร้างไหม
วัดนั่นเด้วัดวัด
อันนี้วัดล้างอย่าวัดเก่าอยู่ตรงนี้
วัดร้างอ๋อ
นี่วัดเก่าอยู่นี่
ตรงนี้เคยเป็นวัดจ้ะ
อ๋อ จะดูภูมิเขาเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเนาะ
จ้ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะผมจ้ะอ่ะเราไปดูเลขลงเลขกันเนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะจ้ะ
จ้ะขอบคุณมากเด้อจ้ะ